เอาละฮะวันนี้หลังจากทำธุรกิจต่างๆมามากมาย วันนี้ผมจะมาชิวๆสักหน่อยผันตัวมาเป็นเกษตรกร ซึ่งผมจะตามออกหาพืชผลที่หายากต่างๆ อ่ะไหนมาดูซิเริ่มต้นเขาให้เราไปไหน ให้มาต้นนี้ใช่ไหมต้นไม้ต้นนี้นะ เก็บเกี่ยว ได้อะไรเอ่ย แล้วก็ teleport มาที่สวนเดินไปแค่นี้ให้ teleport แล้วเหรอ แล้วก็เอาไปไหนจ๊ะ ปลูกใช่ไหม ไปเก็บพืชมาปลูก อ่ะ กด E แล้วก็รอเวลานะ อือหือ โตได้อย่างรวดเร็ว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อ่ะ เก็บเกี่ยวมา แล้วก็มาปลูก อ๋อ นั่นเป็นที่แบบเพาะใช่ไหม แบบเพาะพันธุ์กระถางเพาะพันธุ์ แล้วก็นี่กระถางปลูก เป็นต้น ต้น potato นะ หกบาทต่อวิ อ๋อแต่เงินก็ขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็ index ไหนมาดูซิ หนึ่งชนิดแล้วนะ จาก ยี่สิบเก้า ทั้งหมด ก็โห มีหลายอย่างนะเนี่ย มีหลาย biome ด้วย ก็มีทั้งทะเลทรายหิมะ plain แล้วก็ป่า แล้วก็มีอะไรเนี่ย Raffle Holiday วันหยุดเหรอ <laughs> ยังไงจ๊ะ อันนี้ merchant ต้องซื้อจากพ่อค้าใช่ไหม แล้วตังค์ที่ได้มานี่เอาไปทำอะไร อัปเกรดเหรอ อ่ะ ก็จะได้เยอะขึ้นไหม ไม่ใช่ ก็ได้เยอะขึ้นนี่ แล้วเมื่อกี้อัพครั้งแรกทำไมไม่ขึ้น งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ออกเดินทางได้เลยใช่ไหม เงินก็ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้อะไรอ่ะ มะเขือเทศ เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้หมดอ่ะ มีอะไรเราก็เก็บมา และป้ายเซลล์พวกนี้คืออะไร อ๋อ คือพื้นที่เพิ่ม อ่ะ เพาะไปก่อน โอเค ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ มาต้นมะเขือเทศ นี่ปลูกเลย ได้ต้นละ เจ็ดบาทต่อวิเหมือนกัน งั้นนี่ก็อัพให้ หนึ่งจุดสอง เท่ากันแล้วกัน เลเวลสอง งั้นออกเดินทาง อันนี้ก็คือเวลาที่เราไม่ต้องการใช่ไหม เอามา delete ลบทิ้งได้เลย กดชิปเพื่อเป็นการวิ่งนะ อันนี้เก็บไม่ได้ อันนี้ลูกแพรหรือเปล่า ปึ๊บ เก็บมาสิ แพรแพรลูกแพร ไป ไปกันต่อ แอปเปิล แน่นอน ใช่ กล้วยกล้วย ขาดไม่ได้ เวลาเรามีกล้วยเราก็ได้เจอกับเรื่องกล้วยกล้วย <laughs> ไม่เกี่ยว อ้าว ไม่ใช่เลย อะไรเนี่ย เดทดาเทส อะไรสักอย่าง ไอเราก็นึกว่าต้นกล้วย เออ แต่ต้นกล้วยอะไรจะมาอยู่ในทะเลทราย เพราะว่าด้านเราดูเราดูด้านซ้ายได้นะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่อะไร อ่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น forest แล้วนะ เขียวชอุ่ม อันนี้คือเก็บมาสิ ต้น pine cone โอ้หกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าหายาก ถือว่าหายาก เนี่ย ป่า forest กับ desert ห่างกันนิดเดียว อันนี้คือ ก็มันฝรั่งนะอย่างที่คิด อย่างที่คิด อ่าอ่าติดติดติด อันนี้ลูกอะไรเอ่ย เออ fig เหรอ คืออะไรจ๊ะ ลูก fig นี่ต้นตะบองเพชร prickly pear หกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน หายากอีกแล้วจ้ะ สูงเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวเอาสักสิบอย่างไหม ส่วนเอ่อมันฝรั่งไม่นับ มีแล้ว <laughs> เก็บสักสิบอย่าง นู่นอะไรเอ่ย เอ๊ะ ดอกไม้ ดอกไม้ก็เก็บได้นี่ เดซี่ ดอกเดซี่นะ อันนี้มะเขือเทศ อ๋อ มันพุ่มต้นไม้เฉยๆ ไม่มีอะไรนะ อ๋อ stamina เราก็มีเป็นหลอดสีขาวด้านล่างนี่เอง ผมก็เออว่าทำไมมันเหนื่อย อันนี้ต้นอะไร ไม่มีบอก มีลูกไหมอะ ไม่มีนะ ตรงนู้นล่ะ เผื่อมีผล เผื่อมีผลอันนี้สีเหลือง ดอกไม้ใช่ไหม เก็บมา ดอก Arctic poppy เหรออ้าว snow เหรอตรงเนี้ย อ๋อ สีขาวๆ snow snow นะ อันนี้เบอร์รี่ป่ะ บลูเบอร์รี่ ใช่จริงด้วย หาอีกสักหนึ่งอย่าง จะได้ครบสิบ อ้าว อยู่ดีๆ ฝนตกเฉย ฝนตกสิบห้านาทีนะ เหมือนเป็นอีเวนต์ใช่ไหม เดี๋ยวผมเอาตัวของผมหลบก่อน นี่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  <laughs> จะได้ไม่บังอีเวนต์ โอเค มา ไปกันต่อ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย แครอทหรือเปล่า ใช่จริงด้วย ครบสิบชนิดแล้ว กลับสวนแล้วกัน มา เพาะปลูก เพาะปลูก มีสี่กระถางเหรอ ซื้อเพิ่มได้ไหม จะได้เป็นห้า อ๋อ ใช่ Robux ฝั่งนี้ล่ะ ใช้เงินนะ ใช้เงินใช่ ใช้เงิน ใช้เงินจริงนี่แหละ เอาลูกแพรก่อน จัดไป แอปเปิล ดาเทส หรือเดท อะไรสักอย่าง อ่า pine cone นี่เขางอกกันขนาดนี้เลยนะ <laughs> งอกแปลกๆ อันนี้มาก่อน เก็บมา ต้นไม้ใหญ่ไว้ริมๆแล้วกัน วางไป นี่ แอปเปิล แอปเปิล ได้เท่าไหร่เนี่ย สามบาท โอ้โห อย่างถูกเลย common อันนี้ล่ะ เอามาสิ ต้นใหญ่ๆ นี่ common กันแต่ได้หกบาทต่อวิ งั้นก็ เอ่อ up ไป up ไปก่อน อันนี้ก็อัพด้วย ส่วนต้นแพรต้นแพร ต้นลูกแพร ปักไปนี่ ได้เท่าไหร่ แปด บาทต่อวิ เป็น uncommon นะ อัปเกรด อัปเกรด นี่ ส่วนตรงนี้ล่ะ Scout Storage นะ ก็คือเราสามารถจ้างหน่วยสอดแนมเหรอ <laughs> หน่วยสอดแนม คือสามารถจ้างให้ไปหาผลไม้มาได้งั้นเหรอ และจ้างยังไงอะ และนี่คืออะไร sell ยี่สิบห้าล้าน buy machine อู้ มีเครื่องจักรเข้ามาด้วยแฮะ งั้นระหว่างนี้ก็ปลูกต่อแล้วกันเนี่ย เดซี่เนี่ย ลูก fig แล้วก็ prickly pear นี่ เออ อ่ะ เดซี่มา ดอกนิดน้อย นิดหน่อย ปักไป ห้าบาท เอ่อ Arctic Poppy อันไหนที่งอกเร็วๆนี่คือจะได้ราคาถูกใช่ไหม ก็คือเนี่ย อันนี้ยัง ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย อันนี้นาน อันนี้นานแล้วนะ เอามา Arctic Poppy ปักไปเลย ห้าบาทเหมือนกัน เท่ากับ daisy บลูเบอร์รี่ก็ อ่ะ เพาะไป เพาะไป อันนี้เอามาสิ ต้น fig นะ โอ้โห ต้นเบลเลอร์เลย ไปตรงนี้ ได้สิบบาท เป็น uncommon นะ ไปไปมามาจะเป็นป่าแล้วสวนเราเนี่ย แล้วก็แครอทอันสุดท้าย นี่เพาะไป ต้นนึกว่าแครอทจะโตเร็วกว่านี้นะเนี่ย แครอทโตยากเหมือนกันล่ะ แล้วก็ใน Playtime Reward เนี่ยเขาจะมีผลไม้ให้เราด้วยนะ อะไรเอ่ย เคลมมาสิ คืออะไร Desert Lime มะนาว มะนาวทะเลทราย อย่างนั้นใช่ไหมก็เพาะไป มีว่างไหม ไม่มีว่างเลย อันนี้บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ไว้ไหนดี ที่เต็ม ที่เต็มเหรอ อันนี้ใช้เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น ก็ซื้อมาสิ แล้วก็ปักไป ปักไม่ได้อะ เอาเก็บก่อน เออ ได้เท่าไหร่ เก้าบาทเนี่ย uncommon นะ ส่วนที่ปลูกถัดไป สองหมื่นห้า อืม <laughs> แม่ เงินมันไม่ได้มาหาง่ายขนาดนั้นนะ โอ้ อันนี้น่าจะขึ้นยากอยู่นะ แต่ตอนนี้มี speed boost จากไอ้นี่ของรางวัล โต โตเร็วขึ้นอีกห้านาที ตอนนี้หกสิบเก้าแล้วนะ งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ต้นอะไรให้เยอะสุด ต้น fig ใช่ไหมเพราะ fig นี่ยังไม่ได้อัพอัปเกรดกระถางเลย งั้นก็อัพต้น fig ไปแล้วกัน และในส่วนของมันฝรั่งที่เราแบบได้ซ้ำมาก็คือใส่ตรงนี้ delete yes โอเค อันนี้เครื่อง <laughs> ส่วนสเกลสเกลกด F ก็คือ unlock โอ้เจ็ดหมื่นห้า มีสเกลกี่คนสามคนสองคนใช้ตังค์ในเกมนะ ส่วนคนที่สามนี่เจ็ดสิบห้า Robux ผมว่านะ ต้นเดซี่เนี่ย เอาออกมาเหอะห้าบาทเอง เราเก็บไว้ในกระเป๋าได้ไหม ก็ได้นี่ ถือว่าเอาไว้ดูว่าอะไรเรามีแล้วนะ โอเค งั้นจะได้เอาพวกนี้มามาปัก <laughs> มาปัก อันนี้อันนี้ของฟรีของฟรี เป็นอะไรเอ่ย โอ้ rare เลยนะ สิบเจ็ดบาทต่อวิ อันนี้น่าสนใจ น่าอัปเกรด ส่วนอันนี้เจ็ดบาท Arctic Poppy เหรอ เอาออกมา แล้วก็เก็บไป เอาเอาเอา นี่นี่นี่พายพาย <laughs> พายโคน จะติดอ่างทำไมเนี่ย เอ่อ ปักไป เป็นระดับ ระดับ epic นี่เจ็ดสิบบาทต่อวิ ก็ว่าอยู่ทำไมมันใช้เวลาโตนานนาน เอ่อ แล้วก็แครอท แครอท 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 เออ <laughs> แทนในนี่มันฝรั่งดีกว่า เก็บมาเก็บมา แครอทนี่ระดับ rare เลยนะ โอ้ ธรรมดาส่วนใหญ่แครอทแต่ละเกมนี่เขาจะเอาไว้แบบเป็น common นะ ระดับเริ่มต้น ส่วนตอนนี้มีเงินเกินแล้วนี่ ซื้อมา สองหมื่นห้า แล้วก็เอาต้น prickly pear มา มาปักมาปลูก ใส่ไป epic เก้าสิบต่อวิ เก้าสิบต่อวิเหรอ โอ้งั้นอัปเกรดอันนี้ดีกว่า ต้นนี้แหละ และแล้วของฟรีก็มาอีกหนึ่งอันนี่ สีม่วงน่าจะเป็น epic ส่วนอันถัดไปอันสุดท้าย สีเหลือง Legendary แน่นอน ได้อ๋อ <laughs> ได้ prickly pear มาอีกอันนะ ก็โอเค ถือว่าดี แล้วก็ prickly pear เนี่ยผมอัปเกรดไปถึง สองจุดห้า แล้ว คูณ สองจุดห้า ก็ สองร้อยยี่สิบห้า ต่อวิ ไประหว่างนี้ระหว่างทำเงินไปหาผลไม้แปลกๆ ของหายากกันดีกว่า ไปทางหลังบ้านบ้าง อันนี้อะไรจ๊ะ ลูกสีแดง อะไรเอ่ย ราสเบอร์รี่ โอ้ยอันโน้นอันโน้นเห็นหางตาดอกทานตะวัน อันนี้อ๋อมันมันไม่มีอะไร ดอกทานตะวัน เอามาเลยนี่ ของดี อ้อของดีจริงด้วย หกเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น epic ใครเข้ามาวิ่งวนแถวนี้ แล้วตรงนี้เขาแปลงติดติดติดกันเลยนะ แล้วทำไมมีผมคนเดียวไปอยู่โดเดเดียวดายอย่างนั้นน่ะ เอ่ออันนี้เข้าไปดูได้ไหม อืม เพื่อนไม่ได้ปลูกอะไรเลยเหรอ อ๋อ เดซี่ แล้วก็มาปลูกไว้นี่ อะไรนะ Arctic Poppy Poppy Arctic อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็นี่ต้นสีแดงๆ ลองเก็บมาดูตอนแรกผมนึกว่าแอปเปิลไง ก็เป็นอะไรนะ แอปเปิลปูอ่ะ crab apple <laughs> อีกหนึ่งสายพันธุ์ อันนี้อะไรเอ่ย ต้นส้ม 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 ไม่ใช่พีช <laughs> ก็มันเหมือนส้มไหมเนี่ย นะ มันเหมือนส้มจะตาย พีชก็พีช อ้าว วิ่งมาถึง เออ เออ บ้านตัวเองเฉยเลย <laughs> งงเลยทีนี้ไอ้เราก็เอ๊ะของใครวะ อ๋อ บ้านเราเอง จนได้สินะ งั้นก็ มาปลูกปลูก พวกนี้แล้วกันที่เหลือ อันนี้ ต้น prickly pear prickly pear แทนแทน แทนบลูเบอร์รี่ไปเลยแล้วกัน นี่ แล้วก็ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ดอกทานตะวัน crab apple ต้นพีช แล้วก็ตอนนี้ราสเบอร์รี่โตเต็มที่แล้ว เอามาแทนนี่เลย อะไรนะแอปเปิลเนี่ย <laughs> สามบาทต่อวิเหรอ ไปเลย ส่วนราสเบอร์รี่ สามสิบบาทต่อวิงั้นเหรอ ก็โอเคอยู่นะ crab apple แทนนี่ไปเลย ดาเตส crab apple มาดูซิก็ยี่สิบเอ็ดนะ เป็นระดับ rare เหมือนกัน ก็โอเคอยู่ อันนี้ต้นอะไรเอ่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ ต้นพีช ต้นพีช แทนลูกแพรไปเลยดีเนี่ย ลูกแพรถูก พีชให้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดนะ อืม ก็ราคาพอๆกันเลย ระดับ rare และแล้วต้นทานตะวันก็โตเต็มที่เอามาเลย แทน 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 แทนอะไรดี <laughs> ไหนดูสิ ลกไปหมดเลยเนี่ย fig เหรอ fig มันยี่สิบสองแต่ fig มันอัปเกรดอ๋อนี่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  แทน tomato โตไม่โตเนี่ยแหละ อ่ะ ได้เท่าไหร่ epic หกสิบเลยนะ ก็ถือว่าดี เก็บไป ฮะ เจ๊อะไรอ่ะ อ๋อ ทานตะวัน <laughs> ยัดใส่มืออย่างนี้เลยนะ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า แล้วก็ Playtime Reward สองอันแล้วเหรอ อ๋อ นี่นี่นี่ เอาอันท้ายสุดก่อน ได้ลูก Edelweiss Flower เหรอ <laughs> ดอกไม้ชื่ออะไรแปลกๆ อ่ะปลูกไปเถอะ น่าจะแบบ Legendary แหละ สีเหลือง แล้วก็อันนี้ เป็นเหมือน ดาวเทียมเหรอ สัญญาณเคลมมาสิ ไว้ใช้อะไรอ่ะ ค้นหาเหรอ เรดาร์ ใช้ได้หกครั้ง โอ้โห แล้วมากดแถวบ้าน นู่นนู่นนู่นโอ้สีม่วง สีม่วง โอ้ มีประโยชน์ มีประโยชน์ สีม่วง สีม่วง เก็บมา เก็บได้ไหมอ่ะ อ๋อ มันไม่มีลูก หืม <laughs> ได้อย่างนี้ นั่น หมด หมดเวลา โอ้โถเอ้ย เฮ้เฮ้เพื่อนเพื่อนแปลกๆนะ แปลกๆนะ เมื่อกี้เห็นเหาะมาจากบนภูเขาเลยนะ แล้วก็ดอกไม้ที่ปลูกไว้ที่บ้านโตแล้วนะ ไอ้ที่เพาะพันธุ์ไว้อะ เมื่อกี้เขามีแจ้งเตือนขึ้นมา อันไหนดูสิ Legendary เหรอ ต้นเล็กนิดเดียวเอง แทนแทนแทน <laughs> แทนไอ้นี่เลย ต้นพีชนี่ Legendary โอ้ย นี่ขนาดยังไม่ ออกอัปเกรดมาสองระดับแล้วนี่กระถางเนี่ย อันนี้สเกล เจ็ดหมื่นห้า unlock มา ชื่อฟิโอนาเลเวลศูนย์นะ ร้อยแปดสิบวิต่อหนึ่ง seed โชคคูณหนึ่ง อ๋อ ก็คือจะเอา seed มาใส่ในนี้ ยี่สิบห้า seed ถ้าอยากจะเอาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า seed ก็ให้อัปเกรดอีก สามหมื่น ก็อัปเกรดไปสิ มีตังค์นี่ อ่ะ อัปเกรดไป แล้วส่วนสเกล สเกลก็อัปเกรด โชคก็จะเพิ่มขึ้น เวลาในการหา seed ก็จะลดลง โอ้ ก็โอเคอยู่นะ นี่โชคคูณสอง แต่ <laughs> แต่แพงเหลือเกินเจ๊ อันนี้ก็เหลืออีกร้อยสี่สิบวิ แล้วแล้วเขาก็เอาเดินเอามาใส่ให้เรานะ เดินไปแล้วก็หายไปเลย ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันมองแต่เห็นเดินแวบหนึ่งแวบแป๊บแป๊บ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เปิดตรงนี้ กด E ได้ราสเบอร์รี่มานะ ก็ ก็ไม่แย่นะ ระดับ rare ถ้าเกิด auto delete ตั้ง common uncommon แล้วก็ rare เหลือ epic ไว้ อันนี้เอามาก่อน จะได้ลบทิ้งไป แล้วก็ตอนนี้พ่อค้ามาถึงอีกแล้วนะ ไหนดูในเข็มทิศสิ ไปจอดตรงไหนล่ะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเหรอ พ่อค้าพ่อค้า ยังไม่ขึ้นในแผนที่ แล้วต้องมาขึ้นในตอนท้ายๆด้วยนะ เอเมื่อไหร่เขาจะขึ้นโชว์ในแผนที่ แล้วถ้าเกิดเรา teleport ไปล่ะ เสียเจ็ด Robux เหรอ เอามามา ขอไปดูหน่อยแล้วกัน หาไม่เจอ โอ้โห Open Shop ไหนดูซิ ห้าแสนเหรอ Minimap Unlock Minimap Permanently ถาวร อ่ะ ถาวรก็เอามาหนึ่ง ซื้อยังอ่ะ แล้วก็ Garden Re Relocator อันนี้ Compass เข็มทิศไว้ทำอะไร Set Waypoint เนี่ยนะ Anywhere Set ทำไม Minimap เนี่ย ก็เมื่อกี้ผมกดซื้อมาแล้วนี่ ทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ แล้วดูร้านค้าเขาเนี่ย มาจอดที่แบบนี้เนี่ยนะ พี่ขายของให้ผมเลยสิ ตังก็มีเนี่ย พี่ แล้วก็น้ำยาอ๋อน้ำยาไม่มีไม่มีสต็อก เอ่อ compass มาก็ได้ เนี่ยที่ compass ซื้อได้ จะขายไหมเนี่ย จะขายไหม จะขายไหมห้าแสนเนี่ย ผมมีตังค์ โอ้ไม่ขายก็ไม่ขายอุตส่าห์ warp มาหา compass เหรอ งั้นผม waypoint set waypoint ตรงนี้ไว้ไหม เผื่อเขาจะมาอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง เอาละฮะหลังจากเดินสำรวจมาอีกสักพักหนึ่ง ก็เกิดอีเวนต์ฟ้าผ่า ซึ่งเมื่อกี้นั่งพูดอยู่คนเดียวไม่ได้เปิดไมค์ เอาอีกแล้วครับท่าน ตอนนี้เนี่ยผมก็มีเก็บมาเพิ่มนะ เอ่อ แอปเปิล enchant แล้วก็ลูกแพร tomato daisy แล้วก็ potato นะ ที่เป็น enchant ฟ้าผ่า ซึ่งเราดูได้จากตรงนี้นี่ ซึ่งมีอีเวนต์อะไรบ้าง ตอนนี้มีแค่ฝน ฝนเนี่ยก็จะคือคูณเงิน เอ่อ thunder ก็จะเป็นแบบนี้นี่ enchant แล้วก็พ่อค้า แล้วก็พ่อค้ามาอีกแล้ว งั้นผมจะลองวิ่งไปจังจุดที่อันนี้แล้วกันที่ผม mark เอาไว้ เนี่ยเวลาเราดูก็ดูได้จากอย่างนี้นะ คืออันเนี้ยคือติด enchant อ่ะ เก็บมา Arctic Poppy นี่ถือก็จะเป็นรูปแบบฟ้าผ่า เป็นแบบสายฟ้าไม่ใช่แบบฟ้าผ่าฟ้าผ่า <laughs> ลิ้นรัวลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ย อ่ะ วิ่งไปหาพ่อค้าก่อนดูซิเขาจะมาที่เดิมไหม แต่ผมว่านะ น่าจะใช่แหละ ดูจากรถตะแคงขนาดนั้นแล้วน่ะ โอ้โห ขับรถยังไงน่ะ มาเลยมาเลย พ่อค้า ถือว่าซื้อ เอ่อ เข็มทิศมาถือว่าคุ้มนะ แสดงว่าพ่อค้าจะมาที่นี่เป็นหลักใช่ไหม อ่ะ ตกลง minimap ขายผมยัง ห้าแสน ทำไมอ่ะ ก็ตังก็มีแต่อย่างอื่น Thunder Fruit อย่างนั้นเหรอ โอ้อันนี้น่าสนใจ แล้วก็ Watering Can อันนี้ Compass ก็ที่ผมซื้อมา mark ไว้ mark ไว้ mark มันซื้อมาเก็บไว้อีกสักสองอัน เก็บไว้ก่อน เอาละฮะ หลังจากกลับจากเดินทางไกล นี่ หนึ่งหนึ่ง <laughs> หนึ่ง seed เป็นเมเปิลระดับ Legendary เลยนะ scout เขาก็ทำงานดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปปลูกก่อน ส่วน pine cone เดี๋ยวผมต้องจัดสวนใหม่ แล้วก็พ่อค้านะ เขาก็จะมาตามเดิมอีกไหม ไม่สิ เปลี่ยนจุดแล้วเหรอ ตรงนู้นเหรอ งั้นระหว่างนี้รอเมเปิลใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเดินไปดูพ่อค้าสักหน่อยสิ นู่นนู่นนู่นเห็นรถลอยไกลๆแล้วนะ ไปตะแคงตรงนั้นอีกแล้ว มาแล้วจ้าพี่ชาย ขายให้ผมได้ยัง minimap minimap ห้าแสนเนี่ย ซื้อไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ่ะ compass ผมซื้อไว้หน่อยแล้วกัน ซื้อเก็บไว้ ตุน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 ส่วนจุดนี้เหรอ ก็ mark ไว้อีกอันแล้วกัน นี่ สองจุด สองจุด อีกหนึ่งก็คือตรงไหนนะ อ้าว <laughs> ก็คือ mark ได้จุดเดียว แล้ว <laughs> แล้วพี่ให้ผมซื้อทำไมเยอะแยะอะก็น่าจะแบบเป็น item แบบคนไหนซื้อแล้วซื้อเลยสิ และแล้วเมเปิลก็โตเต็มที่ เก็บมาเลยนี่ ต้น <laughs> จมดินมาเลย อ่า ปักไว้ตรงนี้ก่อน นี่ ให้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบต่อวิเนี่ย โอ้ ไม่เลว ไม่เลว มากกว่านี้นิดหน่อย คูณสามเหมือนกัน ส่วนตอนนี้สวนเราก็โอเคแล้วนะ เหลือแค่สามจุดตรงนี้ที่เป็นระดับแรเอาละฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้ เวลาถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองทุ่ม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปแคปรูปแล้วขึ้นไว้ให้ งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ